สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางวิทยุจุฬาและก็ท่านผู้ชมทาง YouTube cu radio นะคะวันนี้นวพร บุศยสุนทรเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐานการรายงานทางการเงินต่อจาก ครั้งก่อนนะคะที่เราได้คุยกันในเรื่องของมาตรฐานที่มีการปรับปรุงปี 2565 สำหรับธุรกิจที่ไม่มีส่วนได้เสียนะคะไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะนะคะวิทยากรที่เรียนเชิญมาก็คือท่านอาจารย์ณัฏฐกิตติ์ ญเจริญปัญญายิ่งนะคะท่านเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นวิทยากรรับเชิญของภาครัฐและภาคเอกชนเยอะแยะเลยค่ะนะคะพบกับท่านอาจารย์ณัฏฐกิตติ์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะขอเรียกสั้นๆอาจารย์แซมนะคะอาจารย์คะนะคะอาจารย์คะเราได้คุยกันไปครั้งแรกตอนที่1นะคะในเรื่องของความเป็นมาว่าทำไมถึงมีการปรับปรุงและปรับปรุงอะไรไปบ้างบางส่วน
ครับผม ครับ ครับ
นะคะคราวนี้เราก็มาต่อนี่เป็นตอนที่ 2ของเรานะคะเราจะมีทั้งหมด3ตอนนะคะท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ชมนะคะมี3ตอนติดตามได้เลยค่ะสำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะที่ทางวิทยุจุฬาถ้าคิดว่าอยากจะดูรายละเอียดต่างๆตามสไลด์ของท่านอาจารย์ก็เข้าไปดู
ตอนที่สองครับ ครับ
YouTube cu radio เลยนะคะ
ครับ
อาจารย์เชิญต่อเลยค่ะสำหรับครั้งนี้
ครับผม ครั้งที่แล้วเราคุยถึงเรื่องของการละเมิดสัญญาเงินกู้ระยะยาว
อ๋อพูดถึงค่ะ
ที่ผมบอกว่าเอ๊ะเรามีหนี้เงินกู้แบงก์กสิกร5ล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามีการถูกจับเป็น NPL นะครับปรากฏว่า เราไปขอผ่อนปลนแบงก์ขออนุญาตดูสไลด์นี้นะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับตรงนี้ก็คือเราขอผ่อนปลนปุ๊บปรากฏแบงก์อนุมัติ
ค่ะ
ผ่อนปลนเรื่องการละเมิดเราก็กลับ
ค่ะ
present เป็น1ระยะสั้น และ4ระยะยาวเหมือนเดิม
กลับไปเหมือนเดิม
กลับเป็นเหมือนเดิมแต่ต้องมีจดหมายผ่อนปลนจากแบงก์มานะครับ
ค่ะ อย่างนั้นต้องทบทวนให้ท่านผู้ฟังที่เพิ่งมาฟังรายการของเรานะคะนิดหนึ่งค่ะว่าถ้ามีหนี้5ล้านบาทเราปกติ5ปีสัญญา5ปีเราก็จะเป็นระยะสั้น1ล้านเป็นระยะยาว4ล้านแต่ถ้าเราไม่สามารถจะจ่ายเงินให้ธนาคารได้ธนาคารมี อะไรมติออกมาแล้วนะคะว่าเราเป็นหนี้เสีย
ครับ ใช่ครับ
หนี้5ล้านที่เคยเป็นหนี้4ล้านที่เคยเป็นระยะยาวต้องปรับไปเป็นระยะสั้นหมดเลยค่ะทำให้งบการเงินของเราดูน่ากลัวมาก
ครับ
นะคะว่ามีหนี้ระยะสั้นที่ต้องรีบชำระภายใน1ปีแต่ถ้าหากว่าไปคุยกับธนาคารแล้วได้มีการผ่อนปรนอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิมก็คือ1ล้านระยะสั้น4ล้านระยะยาวนะคะโอเคค่ะอย่างนั้นเชิญต่อค่ะอาจารย์คะ
ครับ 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 เป๊ะเลยครับอาจารย์ ครับผม ครับผม ต่อไปมีหลักการเรื่องงบการขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็งบการเงินกลุ่มกิจการนะครับอันนี้คือตัวที่ไม่บังคับนะครับงบการเงินระหว่างกาลนะครับก็คือแต่ถ้าเราจะทำชุดใหญ่นะครับก็ทำตามมาตรา34ได้เลยนะครับ อันนี้คือคุยแล้วนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มีคำว่า Other Comprehensive Income นะครับรายการกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นนะครับตัวนี้คืออะไรนะครับสมมติว่าบ้านผมเคยอยู่แถวปากน้ำสมุทรปราการเนาะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยแบบเราก็แบบบ้านแบบดูมันบ้านนอกบ้านนอกอาจารย์ปรากฏว่าตอนนี้ราคาที่ดินมันก็สูงขึ้นมา
ค่ะ
มันทำให้เราอาจารย์ว่าผมรวยขึ้นไหมที่ดินเราสูงขึ้นเหมือนเรารวยขึ้นไหม
รวยในใจค่ะ
รวยในใจนะแต่ทางบัญชีเนี่ยยังไม่สามารถจะรับรู้เป็นกำไรขาดทุนได้จริงๆตรงนี้เราเรียกรายการพวกนี้ว่ากำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ซึ่งตอนนี้มาตรฐานชุดนี้จะมีทั้งหมด6ข้อครับ ตรงที่เป็นสีม่วงนะครับคือการเปลี่ยนแปลงในส่วนเกินทุนจากการตีราคาของสินทรัพย์ที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับกำไรขาดทุนจากหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับแล้วก็เงินตราสารทุนเผื่อขายเน้นนะครับว่าเป็นตราสารทุนเผื่อขายคือที่เราถือไว้เป็นระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นตราสารหนี้เผื่อขายก็ถือไว้ระยะยาวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพวก hedging พวกเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงสุดท้ายก็คือเรื่องการแปลงค่างบการเงินในต่างประเทศ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นตราสารเพื่อค้า ผลต่างการปรับจะเข้าสู่กำไรขาดทุน
อา
ถ้าตราสารเผื่อขายเข้าสู่ตัว
ค่ะ
OCI นะครับข้อสุดท้ายครับอาจารย์อยากให้ดูเน้นว่ามันต้องการแปลงค่างบการเงินในต่างประเทศแต่ถ้าเราแปลงลูกหนี้ต่างประเทศเจ้าหนี้ต่างประเทศด้วยเรทแบงก์ชาติ
ค่ะ
อันนั้นเข้าสู่กำไรขาดทุนครับอาจารย์
เออ
นะครับก็จะมีความแตกต่างนี้คราวนี้นักบัญชีก็ถ้ามีการปรับตรงส่วนนี้มี2ทางเลือกครับ1เข้ากำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นอันที่2ไปแสดงในส่วนของผู้ถือหุ้นครับส่วนเจ้าของรหัส3
ค่ะอาจารย์ขาเรียนถามนิดนึงว่าตอนนี้ธุรกิจขนาดเล็กที่ใช้มาตรฐาน NPAE อันนี้ที่ว่าเนี่ยนะคะสามารถจะมาบันทึก
ครับครับ ได้เลยครับ
กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับเพียงแต่ว่า ถ้าเขาไม่มีงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับอาจารย์เขาวิ่งเข้าสู่ Equity ครับ
ค่ะส่วนของผู้หุ้น
เข้าสู่ผู้ถือหุ้นได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีทั้งหมด6ข้ออันนี้ก็เป็นทางเลือกครับ
นั่น ค่ะกำลังคิดต่อนะคะนี่พอดีมัน
ครับ
อย่างนั้นแสดงว่าธุรกิจที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยค่ะ NPAE ก็ตีราคาทรัพย์สินได้แล้วเหรอคะ
ตีได้แล้วครับตีได้ตั้งแต่ปี 63นะครับอาจารย์
อ๋อ อ๋อค่ะนะคะ
ครับเพียงแต่ว่าเวลาตีเนี่ยมันไม่ได้เกิดการกำไรจริงๆเราเลยเข้าสู่ตัว
ค่ะ
OCI ครับอาจารย์ ครับ
อ๋อค่ะ
ครับตรงนี้ก็คือ จะมี2ทางเลือกคือท่านจะจัดทำงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นไหมหรือว่าท่านจะเข้าสู่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ได้ครับ
มีทางเลือกอีกแล้วนะคะ
มีทางเลือกแหละครับ
อย่างที่เราคุยกันนะคะตั้งแต่คราวที่แล้วค่ะท่านผู้ชมคะนะคะคราวที่แล้วเราบอกว่าที่ปรับปรุงครั้งนี้เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะเพื่อให้เกิดความง่ายนะคะแล้วก็มีทางเลือกให้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นผู้ประกอบการทำธุรกิจและเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่ได้เข้าข่ายจะต้องทำชุดใหญ่เนี่ยนะคะท่านก็จะมีความสะดวกสบายมีความคล่องตัวนะคะในการที่จะทำบัญชีมีทางเลือก
ครับ ใช่ครับมีทางเลือก
ค่ะ
ขนาดตัวงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็ยังสามารถมีทางเลือกจะทำแบบงบเดียวหรือ2งบก็ได้อาจารย์
โอเคนะคะ
ครับ ครับโอเคอันนี้คือ รายละเอียดอยู่นะครับเอ๊ะไม่แน่ใจว่าสไลด์เราโหลดได้ไหมครับอาจารย์
สไลด์ถ้าจะ
สไลด์นี้สามารถจะโหลดได้ไหมครับ
ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อาจารย์ยินดีใช่ไหมคะ
โหลดได้นะครับยินดีให้โหลดฮะ
นะคะท่านผู้ชมค่ะยินดีเลยค่ะอาจารย์ยินดีให้โหลดได้นะคะก็ติดตามต่อไปเลยนะคะเชิญค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับ คราวนี้ เมื่อกี้เราคุยกันเมื่อวานนี้เราคุยเรื่องงบการเงินรวมนะครับว่ามาตรฐานไม่ได้บังคับให้ทำงบการเงินรวมหรือคอนโซลแต่ถ้าใครจะทำนะครับให้ใช้
ค่ะ
PAC 5+1 ครับอาจารย์
ค่ะ
นี่คือ PAC 5+1 ผมขอเรียงมาตรฐานเลยนะครับมีเบอร์10นะครับงบการเงินรวมนะครับ
ค่ะ
มีเบอร์11การร่วมการงานนะครับมีเบอร์12การเปิดเผยข้อมูลส่วนได้เสียกิจการอื่นนะครับ
ค่ะ
27งบการเงินเฉพาะกิจการและก็28งบการเงินบริษัทร่วมกับร่วมค้า คราวนี้ประเทศไทยเนี่ยจะมีแนวปฏิบัติในการที่อยู่ภายใต้ under common control แปลว่า แนวปฏิบัติที่อยู่ภายใต้การรวมธุรกิจภายใต้กลุ่มเดียวกันนะครับนั้นตรงนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
PAC 5+1 อาจารย์
อืม
PAC 5+1 ผมเรียงมาตรฐานนะ 10 11 12 27 และ
ค่ะ 28
28 แล้วก็รวมแนวปฏิบัติอีกอันหนึ่งนะครับ
นะคะ ค่ะ
โอเคสำหรับคนที่จะทำก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับโอเคเราขออนุญาตไปเรื่องบทที่5เลยนะครับ บทที่5พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเปลี่ยนแปลงประมาณการการแก้ไขข้อผิดพลาด ตรงนี้มี3เรื่องครับบนหัวนะครับการเปลี่ยนนโยบายถ้าเปลี่ยนจากถูกเป็นถูกคือเปลี่ยนนโยบาย สมมติว่าผมเคยตีราคาสินค้าคงเหลือด้วย average และผมเปลี่ยนมาเป็น FIFO average ที่ใช้อยู่ถูกไหมถูก FIFO ถูกไหมถูกคือการเปลี่ยนนโยบาย
ถูก ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดหมายถึงว่าเปลี่ยนจากผิดเป็นถูกคือของเดิมเคยผิดแล้วแก้มาเป็นถูกอันนี้คือแก้ไขข้อผิดพลาด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งการเปลี่ยนนโยบายการแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ยเราใช้การปรับย้อนหลังครับท่าน ใช้การปรับย้อนหลังแต่ว่ามาตรฐานตรงนี้มีการขยายเพิ่มเติมว่ากรณีที่คุณไม่สามารถจะปรับย้อนหลังได้คุณมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ
อืม
สรุปนะครับบทที่5เนี่ยจะมีเรื่องการเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแปลงประมาณการแก้ไขข้อผิดพลาดก็คือเราจะปรับย้อนหลังนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ปรับปรุงกับกำไรสะสมต้นงวดนะครับกับบัญชีที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ถึงจะไปใช้วิธีการเปลี่ยนทันทีนะ
ค่ะ อาจารย์ครับปรับย้อนหลังกี่ปีคะ
ปรับย้อนหลังก็คือเหมือนต้อง restate งบมาเสมือนหนึ่งทำใหม่เลยครับอาจารย์
โอ้
ซึ่งก็เป็นภาระกับกิจการและค่อนข้างยากเขาเลยต้องเพิ่มตรงช่องกลางมาอาจารย์
ค่ะ
ว่าให้ปรับปรุงกับยอดต้นงวดได้เลย RE นะครับ
ปรับปรุงกับยอดต้นงวด
กำไรสะสมต้นงวดได้เลยครับครับไม่ต้องกลับไปที่
อ๋ออ๋อค่ะ
restate หมดแต่ว่าจะต้องเป็นลำดับชั้นนะครับถ้าทำอันแรกเลยต้อง
ค่ะ
full retro ก่อน ถ้า full retro ไม่ได้นะครับแล้วเขาถึงจะไปใช้ที่2คือปรับกับ
อืม
RE ต้นงวด ถ้าไม่ได้ถึงจะใช้การเปลี่ยนทันที
เรื่องทั้งหมดนี้ผู้สอบบัญชีต้องรับรู้ด้วยต้องเรียนรู้ด้วยเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะผู้สอบบัญชีเป็นคนที่แบบ endorse ว่าเขาปรับถูกหรือปรับไม่ถูก
ใช่ค่ะ โอ้ต้องตามทั้งนักบัญชีและผู้สอบบัญชีแหละค่ะนะคะ
นะครับ ถูกต้องครับอาจารย์ ครับ
อ่ะเชิญต่อละค่ะ
คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มีการขยายความว่าตอนนี้เราสามารถตีราคาที่ดินอาคารอุปกรณ์ได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีครับเขาถือเป็นการเปลี่ยนการวัดมูลค่ารายการทางบัญชี
ค่ะ
นะครับก็เลยไม่ต้องมีการปรับย้อนหลังสามารถที่จะเริ่มได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ครับที่ นักบัญชีต้องสนใจย่อหน้านี้นิดหนึ่งนะครับว่าบางครั้งเนี่ยคือเราใช้ไปอ่ะปรากฏ NPE ไม่มีแนวปฏิบัติไม่มีวิธีการบัญชีที่เราใช้อยู่ใช้ยังไงนะครับมาตรฐานในย่อหน้า
ค่ะ
5.5 ก็บอกว่าต้องทำตามขั้นตอนคือ 1 ทำเรื่องนั้นหาเรื่องนั้นในมาตรฐานที่คล้ายคลึงกันนะครับอันที่2คือไม่ได้ปุ๊บให้ไปดูกรอบแนวคิดเชิงคุณภาพ
อือฮึ
ถ้าดูกรอบแนวคิดเชิงคุณภาพยังไม่มีอีกถึงจะไปใช้ชุดใหญ่ เรียงตามลำดับตาม
อืม
step นะครับท่านห้ามข้าม
ค่ะ
step นะไม่ใช่วิ่งไปใช้ชุดใหญ่เลยนะหนึ่งก็คือเอาดูข้อกำหนดของเราก่อนกับเรื่องที่คล้ายคลึงมีไหม
อะฮะ
ถ้ามีไปใช้ตรงนั้นถ้าไม่มีก็คือไปใช้กรอบแนวคิดหรือ framework ลักษณะเชิงคุณภาพนะครับถ้าไม่มีถึงจะวิ่งไปใช้ชุดใหญ่ครับอาจารย์
ค่ะ อืม
ต้องไล่ตามลำดับชั้นครับอันนี้
ห้ามกระโดดข้าม
ห้ามกระโดดย่อหน้านี้สำคัญมากเพราะว่าที่คณะกรรมการกำหนด
อือฮึ
เขียนไว้เพราะว่าในอนาคตเกิดมีธุรกรรมใหม่ๆขึ้นมาแล้วไม่มีวิธีการลงบัญชีจะทำยังไง
ไม่มีใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาเลยให้ตรงนี้ไว้เหมือนกับยาหอมอาจารย์
อาๆๆอา
เห็นแม่เป็นอะไรก็จะชงแต่ยาหอมกินยาหอมทุกอย่างนะครับก็วิ่งมาที่ย่อหน้า
ค่ะ
5.5 ครับ คราวนี้บทที่ 6 แก้นี้เดียวครับอาจารย์คือจริงๆอาจารย์ตอนนี้มีใครไปโอนเงินธนาณัติไหมอะ ไม่มีนะโอนเงินทางธนาณัติ
การอะไรนะคะอาจารย์ หนี้เหรอคะ
ไม่มีหรอกนะ
<chuckles>
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนความหมายของเงินสดเยอะแยะอาจารย์ที่ประมาณ10บรรทัดนะครับเหลืออยู่แค่2บรรทัด
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปเลยก็
เงินสดหมายถึง
สมัยก่อนนี่เงินสดย่อยธนาณัติตั๋วแลกเงินตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
อาจารย์ เอออะไรโอ้เยอะแยะไปหมดค่ะ
ครับเลิกไปแล้วเพราะตอนนี้แม่ค้ายังใช้แอปเก่งกว่าเรานะ
ใช่ค่ะนะคะเงินสดในกระเป๋ามีนิดเดียวเองค่ะ
<laughs> มีนิดเดียวใช่ครับก็เปลี่ยนความหมายของเงินสดบทที่7ครับอาจารย์มีเปลี่ยนเรื่องหนี้สินรับคืนก็มีทางเลือก2ทางเลือกนะครับคือโอนกลับบัญชีลูกหนี้กับค่าเผื่อนะครับหรือว่าบันทึกเป็นรายได้อื่น
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนแค่นี้เองครับบทที่7นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อาจารย์เดาใจสรรพากรนี่สรรพากรอยากให้เป็นรายได้อื่นหรือว่าอยากให้เป็นกับปรับค่าเผื่อ
หนี้สินรับคืนเหรอคะน่าจะรายได้อื่น
ใช่ครับ ใช่อาจารย์เก่งมากนะครับอ่ะบทที่8
ค่ะ แล้วจริงๆในทางปฏิบัติยังไงล่ะคะเราต้องลงอ๋อทำได้สองอย่างทางเลือกอีกแล้วนะคะอาค่ะ
ทำได้2 อย่างทำได้2 อย่างครับ ใช่ครับทางเลือกนะครับครับ บทที่8ก็มีเปลี่ยนนิดเดียวครับอาจารย์เนื่องจากมีบัญชีเรื่องเกษตรกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยต้องไปเขียนความหมายของเกษตรกรรมรองรับนะครับ ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมนะครับก็จะมีการวัดด้วย NRV นะครับแล้วก็ถ้าเป็นนายหน้าผู้ค้าผลิตโภคภัณฑ์ก็ใช้มูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขายครับอาจารย์ ตัวสินค้าก็ไม่เปลี่ยนครับเรียกว่า เปลี่ยนเพื่อรองรับกับบทที่ 22 ครับ
อืม
บทที่ 9 นี้เปลี่ยนตัวนี้เยอะนิดหนึ่งอาจารย์จำได้ไหมครับที่เราคุยกันว่าต่อไปนี้เราไม่ดูเรื่องเปอร์เซ็นต์ 50% ละ
ใช่ค่ะ
ให้ดูที่อำนาจควบคุมอันนี้ก็เลยมาพูดให้ชัดในบทที่
ค่ะ
9 ว่านิยามของเงินลงทุนบริษัทย่อยต่อไปนี้เราดูเรื่องอำนาจควบคุมนะครับไม่ได้ดูเรื่องเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นเป็นหลัก
อื
นะครับ
ม
แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องต้นทุนการทำรายการเช่นอาจจะมีพวกค่านายหน้านะครับค่าตัวแทนค่าที่ปรึกษาที่เราต้องมีการจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินลงทุนถือเป็นต้นทุนการทำรายการด้วยนะครับ
ค่ะนะคะอาจารย์ขาธุรกิจเล็กๆอย่างนี้แต่ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าธุรกิจที่ขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ใช่มหาชนก็มีเยอะ
ครับ ครับใช่ครับ
เขาก็สามารถที่จะไปลงทุนในบริษัทย่อยอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็เลยออกมาเพื่อจะให้เขาปฏิบัติอยู่ในกรอบ
ได้ครับ เพื่อจะเข้าไปบัตรได้ใช่ครับ
นะคะ
บทที่ 10พระอาจารย์ก็มีทางเลือกอันแรกคือเพิ่มเติมเรื่องการวัดมูลค่าที่ดินกันนะครับคือเนื่องจากว่าพอเราอยู่ไปอยู่มาที่ดินเรามีมูลค่าสูงขึ้นเราสามารถจะลุกขึ้นมาตีราคาใหม่ได้
ค่ะ อา
นะครับอันที่2คืออันนี้อาจจะ ไม่พอใจอาจารย์นิดหนึ่งไหม มันเขียนคำว่าที่ดินอาจมีอายุการใช้ประโยชน์จำกัด ซึ่งปกติเราบอกไอ้ที่ดินเราใช้ประโยชน์ไม่จำกัดนะอายุไม่จำกัดนะทำไมเธอมาเขียนว่าอายุการใช้งานประโยชน์จำกัด มันมีที่บางที่ครับอาจารย์ที่เป็นที่แบบฝังกบขยะ แถวหนามแดงอ่ะ ถ้ากบไปแล้วมันจะกบต่อไม่ได้นะ
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะจำกัดหรือว่าที่ที่พวกแหล่งแร่ทรัพยากรอยู่ พวกนี้ก็จะมีอายุการใช้งานจำกัด เขาเลยต้องเปลี่ยนคำว่า
เออ
ที่ดินอาจมีอายุการใช้ประโยชน์จำกัด
ในบางกรณีไม่ใช่ทุกกรณีนะคะอะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็เปลี่ยนเพื่อให้มันเหมาะสมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อาจารย์ขาแล้วอย่างงั้นขอถามตอนนี้ยังบ่อขยะเนี่ยค่ะก็คือจบไปแต่มันก็จะเป็นปุ๋ยมันก็ยังใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าอายุมันน้อยลงไปไงเพราะมันต้อง X ปีแล้วถึงจะกบได้อีกทีหนึ่ง
เออแต่ไม่สามารถคือตรงนั้นทำเป็นปุ๋ยแล้วสามารถจะขุดเอาไปขายก็ได้ไม่ใช่เหรออาจารย์
นะฮะ ได้ครับแต่เขาคือไม่งั้นเราบอกว่าที่เนี่ยมันคือไม่ต้องตัดค่าเสื่อม
เออ
อย่างนี้เหมือนกับว่าที่เนี่ยถ้าอายุการใช้งานจำกัดมันต้องมีการตัดค่าเสื่อมได้
กำลังบอกว่าจะต้องคิดค่าเสื่อมสำหรับที่ดินประเภทนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่มาตรฐานไม่ได้พูดชัดแต่ว่า
อา ค่ะ
มันอ่านพูดว่าเอ้ยมันมีอายุการใช้งานประโยชน์จำกัดนะ ซึ่งคุณก็ต้องไป apply ตรงนี้นิดนึง
ถ้าเราซื้อที่มาทำเป็นบ่อขยะอย่างงี้เราก็สมควรจะต้องตัดค่าเสื่อมราคาที่ดินนั้น
ใช่ครับก็ต้องดูว่าบ่อขยะคุณใช้กี่ปี
อา
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยอาจจะเปลี่ยนหลักการนิดนึงซึ่งแต่ก่อนเรามองว่าที่ดินเนี่ยมันคือ infinity เนาะ
ค่ะ
ใช้ไปได้เรื่อยๆตอนนี้ก็อาจจะมีdefinition
ค่ะ
ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของมูลค่าจากการใช้นะครับก็คือเรื่องของ valuation นะครับ valuation ซึ่งตรงนี้
ค่ะ
VAU ค่อนข้างยากอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องด้อยค่านะครับผมเคลียร์เรื่องด้อยค่าพวกเรานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ หลายคนเนี่ยสงสัยว่าด้อยค่ากับค่าเสื่อมต่างกันยังไง นะครับ
อาค่ะ
อย่างค่าเสื่อมสมมติว่าเสื้อตัวนี้โอ้โหแบบอาจารย์สวยมากเลยแล้วอาจารย์ก็ชอบใส่เสื้อสีนี้สดมากเลยดูดีมากเลยนะ
ค่ะ
เสื้อตัวที่อาจารย์ใส่บ่อยๆใช่ไหมก็จะเสื่อมราคาลง นะครับอาจารย์เคยไหมอาจารย์ไปซื้อเซ็นทรัลแบบเสื้อสวยมากเลยนะแล้วอาจารย์กลับมาที่บ้านอาจารย์ใส่ที่บ้านแล้วมันไม่โอเคอาจารย์แขวนไว้ใช่ปะ
ค่ะ
ป่านนี้2 ปี 3 ปีอาจารย์ไม่ได้ใช้ใช่ไหมตรงนั้นคือการด้อยค่า
ใช่ค่ะ อืม
แสดงว่าด้อยค่าคือมันมีอายุการลดลงอายุการมูลค่ามันลดลงเนื่องจาก
มูลค่าของเขาลดลง
ไม่ได้ใช้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าใช้เราเรียกอะไรค่าเสื่อมราคา
ค่าเสื่อมราคา
นะครับเพราะฉะนั้นก็มูลค่าของสินทรัพย์ลดลง2ทางนะ1จากการใช้คือค่าเสื่อมราคา2จากการไม่ได้ใช้คือการด้อยค่า
ค่ะแต่อาจารย์ขาเรียนถามนิดหนึ่งเราซื้อสิ่งนี้มาอุปกรณ์นี้มาใช้งานก็คิดค่าเสื่อม
ครับ
ไม่ใช้งานก็ต้องคิดค่าเสื่อมด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้คิดค่าเสื่อมครับด้อยค่า
ก็ยังคือปกติเราต้องใช้คิด
ถ้า แต่มาตรฐานใช้คำว่าด้อยค่าครับ
เหรอคะ
ครับคือมูลค่ามันลดลงผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจารย์จะเห็นชัดมากเลยอาจารย์ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาปุ๊บอาจารย์ลองไม่ใช้สิครับ
ค่ะ
นานๆอาจารย์มาใช้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ
แต่ถ้าเราไม่ใช้คืออันนี้ถามจริงๆถามแทนท่านผู้ฟังด้วยนะคะว่าถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ยังต้องคิดค่าเสื่อมเพียงแต่เราคิดค่าเสื่อมแล้วมูลค่าที่เหลืออยู่อาจจะสูงไปกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่จะขายได้
ครับครับ ครับ
อย่างนี้ถึงต้องด้อยค่าลงมาอีกที
ตรงด้อยค่าลงมาอีกครับ
ฉะนั้นต้องคิดค่าเสื่อมก่อนแล้วด้อยค่าอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะคะอันนี้ใช่ไหมเข้าใจถูกนะคะโอเคค่ะ
ครับ ใช่ครับถูกครับ เพียงแต่ว่าของชุดเล็กเนี่ยในการหาด้อยค่าเนี่ยมันอาจจะแบบถ้าเรากำหนดให้หา value in use นะครับมูลค่าจากการใช้เนี่ยก็อาจจะหายากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาตรฐานก็เลยกำหนดว่าให้ใช้NSP คือราคาขายหักด้วยต้นทุนในการขายแทนนะครับ
อะฮะค่ะ
โอเค คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งคือการจัดสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขายตรงนี้คืออะไรอาจารย์คือ asset held for sale สมมติว่าออฟฟิศผมเคยอยู่ที่คลองเตย ออฟฟิศเคยอยู่คลองเตยวันนี้ผมย้ายออฟฟิศจากคลองเตยเนี่ยมาอยู่ที่ ราชพฤกษ์
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วผมก็ไม่ใช้งานที่ออฟฟิศที่คลองเตยออฟฟิศที่คลองเตยซึ่งเป็นบันทึกที่ดินอาคารอุปกรณ์จะโอนเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขายอาจารย์ จะไม่ได้เป็นที่ดินอาคารอุปกรณ์แล้ว
อืม อ๋อย้ายหมวดนะคะ
ย้ายหมวดมาเป็นนี้อาจารย์สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขายแต่อาจารย์ต้องย้ายออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วต้องมีเจตนาขายด้วยเปล่าคะ
ใช่ครับแล้วเราหยุดการคิดค่าเสื่อมแล้ว
ถ้าไม่มีเจตนาขาย
เพราะอาจารย์ไม่ได้ใช้
แล้วสรรพากรจะยอมไหมคะว่าไม่คิดค่าเสื่อมเนี่ยค่ะ คือจะต้องมีเหตุมีหลักการหลักฐานยังไงคะ
หลักการเหมือนกันครับสรรพากรยอมครับตรงจุดนี้ครับ
อ๋อค่ะ
คราวนี้ตรงนี้มันจะมีบางคนนะฮะเช่นสมมติว่า บางท่านก็ติดป้ายขายอาจารย์ติดป้ายขายแต่ว่าไม่ได้ย้ายออก
อ๋อ
อย่างนี้ไม่ให้จัดเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือว่าเพื่อขายนะครับ
เพราะยังใช้งานอยู่
ยังเป็นที่ดินอาคารอุปกรณ์อยู่ครับ
ค่ะ อือฮึ
คราวนี้ตรงนี้ก็สภาเปลี่ยน หลักเกณฑ์นิดนึงว่าการจัด asset held for sale เนี่ยสามารถจัดเป็นหมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนก็ได้ครับจากปี 66 เป็นต้นไป ในอดีตเนี่ยตรงสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขายเนี่ยจะจับเป็นไม่หมุนเวียน
อืม
นะครับในปัจจุบันปี
ค่ะ
66 เนี่ยบอกว่าเป็นหมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนก็ได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวขออีกทีค่ะอาจารย์ค่ะตามไม่ทันค่ะ
ครับ คือเวลาที่อาจารย์จะขายที่ขายบ้านโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ย้ายออกและอาจารย์ติดป้ายขาย เขาก็บอกว่าถ้าอาจารย์ตั้งใจจะขายเนี่ยมันก็ควรจะจัดเป็นหมุนเวียนถูกไหมครับ
อ๋อย้ายไปเป็นสินค้าคงเหลือเปล่าไม่ต้อง
ไม่ครับย้ายไปเป็น asset held for sale ครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขาย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
โอนเปลี่ยนประเภทเฉยๆแล้วอยู่ที่ค่าเสื่อมแต่หลายท่านบางคนอาจจะไม่ได้ย้ายออกแต่ยังนั่งทำงานกันอยู่
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามมีการขายได้ถึงจะย้ายออกไป
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่จัดเป็น asset held for sale ครับ ยังเป็นที่ดินอาคารอุปกรณ์อยู่
อืม เพราะยังใช้ในการประกอบธุรกิจอยู่
เพราะยังใช้งานอยู่ ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันไหนก็ตามที่จะจัดไปเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ถือไว้เพื่อขายไม่เผื่อขายนะเพื่อขาย
ครับ เพื่อขายครับ
นะคะอันนี้ก็คือสินทรัพย์ที่ไม่มีการใช้งานแล้ว
ใช่ครับ
มีมติที่จะขายแน่ๆ
ตั้งใจจะขาย
นะคะแล้วก็ต้องโอนออกจากที่ดินอาคารอุปกรณ์ย้ายหมวดเท่านั้นเองนะคะย้ายหมวดในการนำเสนอ
ใช่ครับ คราวนี้เวลาของเดิมเนี่ยมันเคยเป็น non current asset นะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสภาได้กำหนดใหม่นะครับหน้านี้นะครับสภา
ให้ไปเป็น current asset เหรอคะอาจารย์
นี่ครับสีเขียวครับอาจารย์หน้า40จะเป็น current หรือ
ค่ะ
non current ก็ได้ครับ
อ้าว
แล้วแต่จุดประสงค์ของกิจการนะครับ
เหรอคะ
ครับมาตรฐานใหม่นะครับให้สมัยก่อนให้เป็น
ค่ะ
non current อย่างเดียวนะครับแล้วก็ปี
ใช่
66 บอกว่าจะจับเป็น current หรือ non current ก็ได้ครับ
ทำไมไม่ให้มันอันใดอันหนึ่งที่เวลาเราเอามาเปรียบเทียบกันจะได้
คือบางคนตั้งใจจะขายก็จริงแต่หลายปีแล้วก็ยังขายไม่ได้ก็มี
ถ้าหลายปียังขายไม่ได้ก็กลายเป็น non current ไป
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อถ้าหากว่าเอาขึ้นไปเป็น current ก่อนอุ๊ยถ้าขายได้ก็ไปเลย
แต่บางคนก็ ถ้าเกิดมาตรฐานเดิมไปไว้ที่ non current เอ้ามีคนมาซื้อแล้วปีหน้ามันพฤษภาขายไปแล้วอะ
ค่ะ
แต่ตอนสิ้นปีเนี่ยมันก็ยังเป็น
non
จับเป็น non current มันก็ตลกใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะขายแล้วมันก็จับเป็น
อ๋อ อา
current เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัว กิจการกับดุลพินิจ
ดุลพินิจของธุรกิจนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะอ่านงบการเงินของธุรกิจที่เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
ขนาดเล็กอย่างนี้นะคะท่านก็จะต้องดูรายละเอียดให้ครบเลยนะคะในสินทรัพย์นะคะทั้ง current และ
ครับใช่ครับ
non current
คราวนี้มาคุยเรื่องหลักเรื่องหนึ่งอาจารย์เรื่องการตีราคาใหม่ คือเราใช้ราคา cost นะครับเราเปลี่ยนมาเป็นตัว revalue คราวนี้หลักเกณฑ์ในการตี revalue ครับอาจารย์ก็คือเราต้องใช้ทุกรายการที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน คำว่า class คืออะไรจากคัน class สมมติว่าผมมีที่ดินที่โคราชผมมีที่ดินที่คลองเตยผมมีที่ดินที่อมก๋อย ผมมีที่ดิน3ผืนนะโคราชคลองเตยและอมก๋อยผมต้องตีทั้งโคราชคลองเตยอมก๋อยนะครับเพราะว่าที่ดินจัดเป็นประเภทเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
ผมจะเลือกตีเฉพาะคลองเตยไม่ได้
ค่ะ
อันนี้คือมาตรฐานบรรทัดสุดท้ายนะครับว่าทั้งนี้กิจการต้องใช้นโยบายการบัญชีเดียวกันสำหรับที่ดินอาคารอุปกรณ์ที่จัดอยู่ใน ประเภทเดียวกัน
ค่ะ
แต่การที่ผมตีที่ดินผมไม่ตีอาคารได้ครับอาจารย์เพราะที่ดินกับอาคารอยู่คนละคลาสกัน
อา คนละกลุ่มกันค่ะอ๋อโอเคได้ค่ะ
ครับครับโอเคนะ คราวนี้หลักการในการตีมาตรฐานใช้ว่า ไม่บังคับแต่สนับสนุนครับอาจารย์คือไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการตี
ค่ะ
มาตรฐานใช้ว่าไม่บังคับแต่สนับสนุนแล้วก็ให้ตีอย่างสม่ำเสมอคือทุกๆ3ปีหรือ5ปี ไม่ต้องลุกขึ้นมาตีทุกปีครับอาจารย์หลักเกณฑ์ครับ
อ๋อค่ะ
คราวนี้เวลาตีเพิ่มนะครับก็อยากให้นักบัญชีดูตรงนี้นิดหนึ่งครับท่านจะ รับรู้ที่ดินอาคารอุปกรณ์ด้วยเดบิตนะครับแล้วเครดิตส่วนเกินทุน
ค่ะ
นะครับเป็นรหัส3คราวนี้อาจารย์ว่ามีโอกาสไหมที่ดินที่มีราคาลดลงครับ
ก็มีสิทธิ์ได้ค่ะ
มีสิทธิ์ได้คราวนี้ก็เลยทำไว้ตรงด้านขวามือ
ค่ะ ก็เดบิต
สมมติว่าอาจารย์เดบิตที่ดิน 30,000 นะครับแล้วก็ส่วนเกินทุนที่ 30,000 ปรากฏว่าที่ดินมันลดลงไป
ค่ะ
50,000 อาจารย์จะต้องล้างส่วนเกินทุน
ค่ะ
30,000 ออกก่อนนะครับที่เดบิตแล้วก็เครดิตขาดทุน
ใช่ค่ะ
20,000 แล้วค่อยเครดิตที่ดิน 50,000 ครับ
ส่วนขาดทุนอันนี้ไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนอานะคะ
งบกำไรขาดทุน ครับ คราวนี้สิ่งที่ต้องระวังคือท่านห้ามกระโจนเข้าไปที่ขาดทุน 50,000 เลยนะครับ
อาค่ะ
ต้องล้างส่วนเกินทุนเก่าให้หมดก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค อันนี้คืออายุการใช้งานประโยชน์จำกัดเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราคุยแล้วครับต่อไปเรื่องของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเปลี่ยนนิดเดียวครับอาจารย์
สินทรัพย์ไม่มี ค่ะ
สินทรัพย์ไม่มีตัวตนถ้าทราบอายุตัดตามอายุถ้าไม่ทราบอายุของเดิมตัดเท่ากับ10ปี
ค่ะ อา
ของใหม่คือไม่ทราบอายุตัดไม่เกิน10ปีฮะ
ค่ะ
เปลี่ยนคำว่าเท่ากับเป็นไม่เกิน
ไม่เกิน
ถ้าไม่เกิน10ปีผมตัด8ได้ไหมอาจารย์
ค่ะได้
ตัด9ได้ไหม
ได้
ตัด10ได้ไหม11ได้ไหม11ไม่ได้แล้วเพราะเกิน
ค่ะ
นะครับโอเคอันนี้ก็คือเรื่องของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเปลี่ยนแค่นี้แต่ไม่รวมค่าความนิยมในบทที่25นะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของด้านสินทรัพย์ก็หมดแล้วนะคะอาจารย์คะ
อีกตัวหนึ่งครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับคือถ้าเป็นที่ดินอาคารอุปกรณ์เนี่ยเราตีแล้วเข้าส่วนของผู้ถือหุ้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยเราเข้ากำไรขาดทุนอาจารย์เลยสงสัยว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนคืออะไรเราถือไว้เพื่อ2อย่างครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าถือไว้เพื่อค่าเช่าเก็งกำไรเราจะจัดเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนแต่คำว่าที่ดินอาคารอุปกรณ์คือเราถือไว้เพื่อใช้งานเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนั้นเข้าสู่ส่วนของผู้ถือหุ้นแต่ถ้าเป็นอสังหาเนี่ยเข้าสู่กำไรขาดทุนครับ
โอเคนะคะแม้ท่านผู้ฟังคะท่านผู้ชมคะวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของด้านสินทรัพย์ก็หมดเลยนะคะว่าจะต้องปรับปรุงยังไงมีอะไรเปลี่ยนบ้างและอะไรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนบ้างนะคะวันนี้เวลาของรายการก็หมดแล้วล่ะนะคะวัน
โอเค
ท่านอาจารย์ณัฏฐกิตติ์นะคะอาจารย์แซมนะคะกับดิฉันคงต้องลาไปก่อนค่ะยังมีตอนที่3นะคะติดตามตอนที่3ต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ